สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดว่านะครับเราจะเอา ยางนอกนะครับออกจากขอบนะครับ เราออกไปแล้วด้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งยังออกไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ให้เรานะครับ ทำการงัดออกฝั่งนี้นะครับ งัดออกฝั่งนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆ มางัดด้วยกันเลยนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับ ให้เรางัดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เรางัดออกแล้วนะครับ เหลือฝั่งนี้นะครับ งัดอย่างนี้เลย
มันไม่เอา เอาไปให้พ่อดมดูไป
นี่ครับเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงออกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ
ใจเหม็น ไปล้างมือเลยไปเหม็นเหม็นมือไปจกมือปูดนั่นแหละ
นี่ครับ ถ้าแบบนี้นะครับ มันจะออกง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถเอาวิธีนี้นะครับ ไปใช้ได้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ
ยังไงว่ากิน